เร็วเร็ว
เฮ้ย จะไปพาไปไหนเหรอปื้มก็เลยว่าพาไปห้องแลบทดลองปื้ม พาไปห้องแลบทดลองเขาเลย
พอไปห้องแลบทดลอง
ไม่คุณจะพาไปทดลองผมเหรอไม่
ผมไม่ได้จะพาคุณไปทดลองจะพาคุณไปที่ที่ลับ
ปื้มเฮลิคอปเครื่องบินก็ได้ตกแล้วปื้มเขาตัดคลิปอยู่ปื้มประกาศเกิดเหตุฉุกเฉินเครื่องบินกำลังจะตกมาเฮ้ย
เครื่องบินจะ โอ้ยผมรอดได้คุณ
ดีแล้ว ที่ผมออกมาจากอันนี้ทัน
ผมก็ออกแทนคุณมานี่แล้ว
คุณปื้มเดี๋ยวผมไปหา
เฮ้ย
คุณปื้ม
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
ปื้มก็ได้ถูกจับเดี๋ยวเขาได้ถูกจับ พวกแกอยู่เนี่ยคุณปื้มเราจะทำยังไงดี
คุณ เอาเชือกเหล็กกับที่นอนมาปิดผม โอ้ยโอ้ย
แกหนีไม่พ้นหรอก เฮ้ย ปื้ม ก็ได้ขิงเขาตกมา ไม่เอาเขาไปทดลองอะ เฮลิคอปเตอร์ของศัตรูใช่ไหม
โอเค คุณรีบขึ้นมาเครื่องบินสำรองกำลังจะออกแล้ว
เราหักจะ
เครื่องบินสำรองออกได้
เฮ้ยคุณจะพาผมไปทดลองหรือไง
ไม่ได้พาไปเราจะพาไปพบ
ปื้มเลยว่า เขาจะพาไปเปลี่ยนรางรถ เขาจะพาไปปื้มเลยจะบอกว่าจะไป ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่
เราจะทำให้เจ้าเป็นฮีโร่
เอา
เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นฮีโร่อย่างสมใจ
เฮ้ยมาเลย พวกนี้มาเด้อ
เจ้าจงนอนอยู่ในนั้นซะ เจ้าจงอยู่ในสีเลือดนี่
มาเอ้ยเอ๋นอนลงซะ
เจ้าต้องอยู่ในนี้เป็นเวลา 10เจ้าต้องอยู่ในนี้
ผมนอนดีกว่า ปื้มเขาได้นอนแล้วเด้อ
เวลา10 เดือน
ทีนี้ซอมบี้ก็เลยมาเด้อเขาเลยตื่นขึ้นมาเจอแต่ซอมบี้
คุณได้รับพลังจาก ฮีโร่หลายนายแล้ว
เก็บปื้มอย่าเก็บอันนี้
คุณได้รับพลังจากฮีโร่
เก็บเด้อ ปื้มก็เลยหนีกันหมดแล้วเด้อ ปื้มก็เลยหนีหมดแล้วเด้อ
แต่ที่จริงเขาไม่ได้หนี เพราะผมเมีย
โอ้ทำไมผมมาอยู่นี่ได้เนี่ย
รู้ เข้าใจ ปุ้ย
บอย เฮ้ย ลูกซองอะ
ยิงซอมบี้ คนอยู่ข้างล่างรีบหนีไป ผมต้องจัดการ ซอมบี้มันมีเยอะ ใครช่วยผม ปืนโดม ซอมบี้ยา
คุณปื้ม
คุณได้รับพลังเป็นฮีโร่เรียบร้อยแล้ว คุณมีพลังที่จะเสกอะไรก็ได้ ผมก็เสกได้
เฮ้ย เยอะ
ไม่เทคนาย
ไม่
ไม่เทคนาย มีดที่ร้ายแรง เทคนาย
แกจะทำไมทรยศฉันแบบนี้
แกเป็นแค่คนไร้สมอง ไม่ควรจะช่วยพวกกลุ่ม AI พวกเราได้
ปื้ม
พวก
เลยจับเขา ปื้มเลยว่าเขาจะดักแฟนเปลี่ยนชุดเขาเฮ้ยจะดักแฟนเปลี่ยนชุดข้าหรือ
ใช่ให้เป็นชุดฮีโร่แบบพวกเรา
ได้เยอะ
เจ้าจะต้องอยู่ในนี้เป็นเวลา59 ปี เจ้าเปลี่ยนชุดแล้วเจ้าจะมีเจ็ตแพ็คที่ทะลุอะไรก็ได้ แต่ว่าข้าเป็นคนทรยศ ฮ่าฮ่า
เฮ้ยทำไมข้าถึงนั้นได้
ไม่มีใคร
ปื้มออกปื้มออก
ที่จะเพิ่มพลัง ครับ ไม่มีใครที่จะเพิ่มพลัง
เฮ้ย
ฉันจะทรมานแก นอนลง
ไม่ล่ะ มันจบแล้ว
แก
เฮ้ย
ฉันโกรธ โกรธแล้ว
เฮ้ยอย่าตามฉันมา
แกอยู่ไหน เจ็ดผักพกพา
เฮ้ยฉันอยู่ในโรงงานอนุภาพรังสี เดี๋ยวผมจะส่งคุณลงไป ฉันอยู่โรงงานอนุภาพรังสี
ว้าว ตาย ซะ พวกแกไม่ควรอยู่ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ขนาดพวกแกเป็นมนุษย์เพียงธรรมดา แกอยู่ไหน
มาหาข้าดิ
อย่าทำให้ข้าโกรธ ถึงที่สุด เขาก็ได้สลบไป กายก็มาเจอเขาที่โรงงาน ใดโรงงานหนึ่งโรงงานแก้เชื้อไวรัส
ได้เดี๋ยวข้าจะไปตามสัญญา
โอ้ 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 ช่วยข้าที โอ้ ข้าทนไม่ไหวแล้วโอ้
เดี๋ยวข้ากำลังไปหาโปรดรอด้วย
โอ้ จะตายแล้ว
พวกเจ้า ปล่อยนิวเคลียร์ลาวโลก
ต้องรีบวิ่งแล้ว
เราจะปล่อยคุณลงไป
ระเบิดนิวเคลียร์ลูกระเบิดต้องลง
โอเค
ทหารหน่วยอะไร ถึงมายุ่งกับฐานทัพข้า แกเป็นทหารหน่วยไหน ไม่บอกเหรอ อย่าให้มันเกิดสงครามบนอวกาศนะ
เกมัน
โอ้ไม่
ปล่อยมันลงไปได้
โอ้ ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ไปหาลูกชาย นั่นมันใครหน้าตาคุ้นๆจริง อ้าวเจ้าลูกชาย ลูกชาย นี่พ่อเอง นี่พ่อเองนะ พ่อแปลงร่างได้นะ ไม่ต้องห่วงหรอก นี่พ่อเอง
เฮ้ยฉันไม่เชื่อแกหรอก
ไม่เชื่อแล้วนี่ยานใคร ยานลูกไม่ใช่เหรอ ถ้าลูกไม่เชื่อลูกก็ไปลงนรก ไอ้ลูกชายบ้า ฉันจะซุ่มยิงแก
เฮ้ย ขยอละ
ข้าคือพ่อเจ้าตาก เจ้ามาหาว่าคนอื่นเป็นพ่อ
โอ้ งั้นเจ้ามาดวลมีดของข้าไหมล่ะ
มาไหมล่ะ ข้าเป็นคนให้มีดเทคได้ ใช่ไหม
ถ้าเจ้าแพ้เจ้าต้องถูกประหาร แน่จริงก็มาสู้กันตรงๆข้าดิ
อย่าพึ่ง มาสิ
อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งเหมือนกัน อย่าพึ่ง
เจ้าไปจุดออกอะ
ข้าบอกแล้วว่าเจ้าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิ ข้าบอกเจ้าแล้วอย่าพึ่ง เจ้าไม่เชื่อ
อ๋อไม่ได้ ชื่อ
เจ้าไม่เชื่อใช่ไหม มาเลย
โอ้ว่าเซ่
อย่า อย่าทำให้ข้าโกรธมากยิ่งขึ้นมันเริ่มสนุกแล้ว ที่ได้ฆ่าลูกตัวเอง
เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้
ลาก่อนลูก ลาลา เอ้ย นั่นมันหน้าตาคุ้นๆเหมือนลูกท่านนายพลเลยแฮะ ลู
อะไร
กท่านนายพลนี่นะ
แกมาทำไม
ก็คุณเป็นคนฆ่าลูกพ่อคุณไงครับ
กำตามสนอง
เด็กชาย เด็กชาย โอ้ทนไม่ไหวแล้ว ไม่เอาก็ได้ มา
เฮ้ย
มาเลย โอ้
อันนี้คือ super shotgun
ใกล้ตายแล้ว
มันนะ เอาของเนี่ย
แล้วก็ เฮ้ยมันอยู่ไหน
เขากล้าไปขัดข้องกับการทำงานของข้า
เขาก็สร้างห้องทำงานว่าจะทำไงดีให้ ลูกให้การ์ดกลับมามีสติ
เจ้าอย่าคิดเลย
รอดีกว่า
ปื้มเดี๋ยวเขาบอกให้มันไม่ยิงก็แล้วกันอ่ะมันไม่ยิงแล้วปื้ม เฮ้ย
โอเค
ปื้มจบคลิปเลยไหม
จบแล้วแหละงั้นขอจบคลิปมาแต่เพียงเท่านี้นะฮะ
ก็เลย ขอผ่านไปลง
ขอแล้ว
ขอวิดีโอ part นี้ขอจบแล้วนะครับรับรองมี part ต่อแน่นอนครับภาค10 part 10นะครับ
เรามาฆ่ากายก่อนกันดีกว่าก่อนกันจากลามา เปี้ยวตายไปซะ งั้นก็ไปแล้วนะบาย